สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูชมพู่นะคะ วันนี้มาเรียนเรื่องหินและซากดึกดำบรรพ์นะคะ วัตถุประสงค์วันนี้ก็คือเปรียบเทียบกระบวนการเกิดหินนั้นนะคะ นักเรียนก็คงจะเคยเห็นหินแล้วใช่ไหมอ่ามาดูว่ากระบวนการเกิดเป็นอย่างไรนะคะ มาสรุปความรู้สั้นๆนะคะ หินก็คือ หินเป็นวัสดุแข็งบนเปลือกโลกนะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หากสังเกตก้อนหินแต่ละก้อนอย่างละเอียด เด็กๆก็จะพบว่าก้อนหินมีลักษณะที่แตกต่างกัน แม้กระทั่งสี เนื้อหิน รูปร่าง ลวดลายใช่ไหมคะ ซึ่งหินแต่ละก้อนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยแร่ตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไป หรือหลายๆชนิดเลยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็จะสามารถจำแนกหินตามกระบวนการเกิดได้เป็นสามประเภทก็คือหินอัคนี หินตะกอน และก็หินแปรนะคะ จำดีๆนะ สามตัวนี้ก็คือเมนหลักเลยนะคะ อ่ะ มาดูหินที่แบ่งออกเป็นอ่าสามประเภท ชนิดแรกก็คือหินอัคนีนะคะ เกิดจากการแข็งตัวและเย็นตัวของหินหนืดซึ่งร้อนและหลอมเหลวนะคะ หินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลกเรียกว่าแมกมา ตรงที่อยู่สีส้มๆที่อยู่ข้างในนี้นะคะ อ่า ตรง ตรงนี้เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงนี้ที่ยังไม่ปะทุออกมา เรียกว่าแมกมานะคะ เรียกว่าแมกมา แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ระเบิดตูมและปะทุออกมาตรงนี้ อืม ปะทุออกมาตรงนี้เรียกว่าลาวานะคะ แล้วก็ไหลลงมาข้างในเรียกว่าแมกมา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ระเบิดออกมาเรียกว่าลาวานะคะ อ่ะ มาดูต่อ เมื่อเย็นตัวแมกมาจะค่อยๆแข็งตัว ในขณะที่อยู่ใต้เปลือกโลกอย่างช้าๆนะคะ สามารถแบ่งหินอัคนีตามแหล่งที่มาได้อีกสองประเภทนะคะ หินแบ่งออกเป็นสามประเภทนะคะก็คืออันแรกก็คือหินอัคนีนะคะ แล้วหินอัคนีเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ก็คือหินอัคนีแทรกซ้อนกับหินอัคนีพุอ่ะมาดูอันแรก หินอัคนีแทรกซ้อนเป็นอย่างไรนะคะ เป็นหินที่เกิดจากหินหนืดที่เย็นตัวลงภาย ภายในเปลือกโลกอย่างช้าๆนะคะ ทำให้ผลึกแร่มีขนาดใหญ่แล้วก็เนื้อหยาบ เช่นอะไรล่ะ หินแกรนิต หินไดอออ่าไดออไลน์นะคะ แล้วก็หินแกรมโบนะคะอ่ะส่วนหินอัคนีพุนะคะ บางทีเราก็จะเรียกว่าหินภูเขาไฟนะคะ เป็นหินหนืดที่เกิดจากลาวาข้างบนนี้ลาวานี้นะคะ บนพื้นผิวโลกเย็นตัวอย่างรวดเร็ว ทำให้ผลึกมีขนาดเล็ก และก็เนื้อละเอียดอ่ะต่างกันตรงไหน เมื่อกี้ ถ้าแทรกซ้อนผลึก ใหญ่ เนื้อหยาบ แต่ถ้า อัคนีพุก็คือเป็นไงคะ ผลึกเล็กแล้วก็ เนื้อละเอียดนะคะ ก็เช่นอะไรล่ะ หินบะซอล หินไรออไรต์นะคะ แล้วก็หินแอนดีไซต์นะคะ มาดูต่อ ประเภทที่สองของหินนะคะ เมื่อกี้หินอัคนีแบ่งออกเป็นสองประเภทใช่ไหมคะ ต่อมาอันดับที่สองหินประเภทที่สองก็คือหินตะกอนหรือว่าหินชั้นนะคะ เอ่อเป็นหินที่ถูกแสงแดดลมฟ้าอากาศแล้วก็น้ำหรือถูกอ่ากระแทกแล้วก็โดนพัดพามาแล้วแตกเป็นก้อนเล็กๆผุกร่อน เสื่อมสภาพลงนะคะเศษหินที่ผุพังทั้งอนุภาคใหญ่แล้วก็เล็กเนี่ยพัดพามาสะสมตรงนี้นะคะอ่าพัดพามา สะสมเป็นชั้นๆเกิดความกดดันและปฏิกิริยาเคมีจนกลับกลายเป็นหินอีกครั้งนะคะ เกิดจากอะไรเกิดจากหินนั่นแหละที่ถูกอ่าแสงแดด อ่า ลมฟ้าอากาศต่างๆพาหินก้อนเล็กๆเนี่ยมาเป็นไงคะ พัดพามาสะสมอัดตัวกันแน่นเป็นชั้นๆนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเกิดความกดดันแล้วก็ปฏิกิริยาเคมีจนกลายเป็นหินอีกครั้งซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดหินตะกอนหรือหินชั้นก็คือนี่สำคัญเลยการผุพัง การกร่อนนะคะแล้วก็การพัดพานะคะนี่ดูจากรูปได้เลยนะ ต่อไป หินแปรอันดับที่สามนะคะหินประเภทที่สามก็คือหินแปรเกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนี หินตะกอนหรือหินแปรเออเนื่องจากความร้อน ความดันปฏิกิริยาเคมี เนื้อหินของหินแปรเนี่ยบางชนิดผลึกของอ่า แร่เรียงตัวขนานกันเป็นแถบนะคะ บางชนิดนะคะแซะออกมาเป็นแผ่นๆได้เลยนะบางชนิดเป็นเนื้อผลึกที่มีความแข็งแรงมากนะคะ เช่นหินไนท์แปรมาจากหินทรายหินชนวนแปรมาจากหินดินดาน หินควาไซต์แปรมาจากหินทรายและหินอ่อนแปรมาจากหินปูน อ่าซึ่ง หินแปรเนี่ยก็แบ่งออกได้เป็นสองแบบเหมือนกันนะคะ หินอัคนีก็แบ่งได้ออกเป็นสองแบบหินแปรก็แบ่งออกได้เป็นสองแบบมีหินชั้นหรือหินตะกอนที่ไม่ได้แบ่งนะคะ ต่อไปนะคะ การแปรสภาพบริเวณอ่า บริเวณที่ไพศาลนะคะเกิดเป็นบริเวณกว้างโดยมีความร้อนและความดันทำให้เกิดแร่ใหม่หรือผลึกใหม่ขึ้น มีการจัดเรียงของแร่ใหม่นะคะแล้วก็แสดง ริ้วขนาด นะคะ อันเนื่องจากการ แร่เดิมเนี่ยถูกบีบอัดจนเรียงตัวเป็นแนวหรือแถบ ขนานกันนะคะเช่นหินไนท์หินชีสแล้วก็หินชนวนนะคะหินพวกนี้จะเป็นแผ่นๆนะ อืม อ่า แบบที่สองก็คือการแปรสภาพแบบสัมผัสนะคะ เกิดจากการแปรสภาพโดยความร้อนแล้วก็ปฏิกิริยาเคมีของสารละลายที่เกิดมาอ่า เกิดมากับหินหนืดมาผสมกับหินท้องที่นะคะ ไม่มีอิทธิพลของความดันมากนักปฏิกิริยาเคมีนี้อาจทำให้แร่ใหม่บางส่วนหรือแร่ใหม่แทนที่แร่ในหินเดิมนะคะ หินแปรที่เกิดขึ้นจะมีการจัดเรียงตัวของแร่ใหม่ ไม่แสดงริ้วขนาดนะคะเช่นหินอ่อนแล้วก็หินควาไซต์นะคะ มาดูสรุปง่ายๆสั้นๆนะคะประเภทของหินมีอยู่สามประเภทนะคะก็คือหินอัคนีนะคะหินอัคนีก็จะพูดถึงเรื่องของ ภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมจำไว้เลยข้างในเนี่ย ข้างในนี้คือ แมกมา ระเบิดออกมาปะทุออกมาข้างนอกเรียกว่าลาวาหินที่เกิดจากการเย็นตัวและตกผลึกของแมกมาหรือลาวาจำสั้นๆง่ายๆหินอัคนีมาจากแมกมาหรือลาวานะคะการ เย็นตัวอย่างรวดเร็วนะคะต่อไป หินตะกอนนะคะเกิดจากลมฟ้าอากาศนะคะพัดพามาสะสมตัวกัน หินที่เกิดจากการสะสมตัวของตะกอนแล้วก็ การเชื่อมประสานในแอ่งสะสมตะกอนนะคะก็คือการพัดพานะคะมา เกิดเป็นหินใหม่นะคะและก็หินแปรนะคะหินที่เกิดจากการแปรสภาพของหินเดิมทุกประเภทนะคะ เออ แปรก็รู้เลยแปรมาจากพวกหินอัคนีหินตะกอนนะคะอืม ต่อมาดูลักษณะที่คุณครูบอกนะคะมาดูภาพกันนะหินอัคนี หินเนื้อหยาบผลึกแร่ขนาดใหญ่ดูนะพวกหินเนื้อแก้วนะอันนี้ ต่อมาหินตะกอนเนี่ยมีเนื้อเป็นเม็ดตะกั่วอ่ามีขอโทษทีนะคะมีเนื้อเป็นเม็ดตะกอนนะคะเนื้อผลึกก็จะประมาณนี้อืม แล้วก็หินแปรนะคะผลึกแร่เรียงตัวขนานกันเป็นแถบ นี่แบบที่คุณครูบอกนะเรียงตัวกันเป็นแผ่นๆเลยนะ อ่ะมาดูตัวอย่างอีกนะคะ หินอัคนีก็เช่น หินแกรนิตอ่าหินออบซิเดียนเนี่ยจะดำเงาวาวนะคะ หินพามิสนะคะ ใครเคยเห็นเห็นหินประเภทไหนบ้างนะ หินตะกอนหินกรวดนะคะ หินปูนนี่มีคราบปูนอยู่ตรงนี้ขาวๆเห็นไหมคะ หินทรายนะคะ สีก็คล้ายๆทรายเลยนะคะ ต่อไปหินแปรก็คือหินชนวน อันนี้ใช้มือใช้เล็บขูดก็จะเป็นรอยได้นะคะ หินไนท์นะคะ อันนี้ อ่ามาดูกระบวนการเกิดหินนะคะ อ่า เริ่มจากตรงไหน เริ่มจากตรงไหนคะ อ่า มาดูที่ ตะกอนอ่า ถูก อ่ามาดูที่ตรงนี้ หินหนืดนะคะ หินหนืดก็คือ ที่ยังร้อนอยู่นะคะ เย็นตัวแล้วก็ตกผลึก กลายมาเป็นหินอัคนีนะคะ จากนั้นการผุพังกร่อนแล้วก็พัดพาไปเป็นหินตะกอน สะสมแล้วก็ทับถมแข็งตัวกลายเป็นหินชั้นนะคะ และก็เจอความร้อนแล้วก็ความดันกลายเป็นหินแปร หลอมละลายก็กลายมาเป็นหินหนืดอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะมาดูใหม่ พอมาดูที่หิน อ่า อัคนีนะคะ ถ้าหินอัคนีหลอมละลายก็กลายมาเป็นหินหนืด หินชั้นหลอมละลายก็กลายมาเป็นหินหนืดนะคะ หินอัคนี เจอความร้อนและแรงอ่าและความดันก็กลายไปเป็นหินแปร ส่วนหินแปร ผุพังกร่อนแล้วก็พัดพาไปเป็นหินตะกอนถ้าพัดพาเป็นหินตะกอนแน่นอน หินชั้นเหมือนกัน ถ้าผุพังกร่อนและพัดพาก็กลายไปเป็นหินตะกอนโอเคนะคะ อ่าภาระงานวันนี้นะคะ เราจะมาตอบคำถามนะคะ หินอัคนี หินชั้นหรือหินตะกอนแล้วก็หินแปรเกิดจากอะไรเมื่อกี้เราได้อธิบายพูดคุยกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าเด็กๆจะน่าจะทำได้นะ นะคะ อันนี้ก็เติมคำลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะ หวังว่าเด็กๆจะสนุกกับเรื่องของหินและซากดึกดำบรรพ์เดี๋ยวเจอกัน อี พี สองนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ